คืนนี้ ท้องฟ้าเงียบสงบ ดาวน้อยนับล้านดวงส่องแสง ลมพัดเบาๆ พัดผ่านใบไม้ ส่งเสียงกล่อมนุ่มนวลไปทั่วทุ่ง เจ้าดาวน้อยนั่งเล่นกับเมฆ เมฆขาวนุ่มเหมือนหมอนนุ่มนิ่ม ดวงจันทร์ยิ้มให้ พร้อมส่องทาง บอกว่า คืนนี้เธอจะได้นอนหลับฝันดี ในป่าลึกมีเจ้ากวางน้อยกำลังมองฟ้าด้วยตาใสๆ ดาวสวยจัง กวางพูดเบาๆ ขอให้คืนนี้ฝันดีเหมือนกันนะ เสียงนกร้องเพลงกล่อมใจ แมลงกลางคืนส่งเสียงหวาน สายลมพัดเอากลิ่นดอกไม้ ความสงบเต็มไปในหัวใจ เจ้าดาวน้อยเปล่งประกายส่อง บอกกับทุกคน พักผ่อนเถิดนะ คืนนี้เธอจะได้ฝันหวาน พร้อมตื่นมาพร้อมความสุขในวันใหม่ หลับตาลงนะลูกจ๋า คิดถึงดาวน้อยที่ฟ้าใส ฝันหวานในอ้อมกอดของคืน ทุกอย่างจะดี รอวันใหม่ที่สดใส ดวงดาวยังคอยเฝ้ามองดู ว่าเจ้าจะหลับฝันดีไหม พรุ่งนี้เราจะเล่นด้วยกัน ใต้แสงแดดสดใสที่อบอุ่นใจ นิทานจบแล้วนะลูกนะ กดติดตามด้วยนะ